เหตุการณ์น่าสนใจเกิดขึ้นในวงการเทคโนโลยีเมื่อ TSMC ยืนยันกับ Apple ว่าจะมีการปรับราคาชิปหลายรุ่นในอนาคต แต่เหตุผลที่อยู่ในหลังการปรับราคาที่ดูเหมือนจะเป็นเรื่องของการพัฒนาทางเทคโนโลยี และต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นมาดูกันว่ามีอะไรบ้างที่ทำให้ราคาชิปของ Apple ต้องเพิ่มขึ้นแบบนี้ TSMC ได้แจ้งไปยัง Apple ว่าจะมีการปรับราคาการผลิตชิปในอนาคต โดยเฉพาะชิปที่ใช้กระบวนการผลิตที่ต่ำกว่า ห้า nm ซึ่งรวมถึงชิป A สิบหก A สิบเจ็ด A สิบแปด A สิบเก้า M สาม M สี่ และ M ห้า และชิปใหม่ ในอนาคตด้วยการปรับราคาจะเป็นอัตราของ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ และคาดว่าจะเริ่มขึ้นราคาในปี สองพันยี่สิบหก นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าชิป เอ ยี่สิบ ของ Apple ที่จะใช้ใน iPhone ปี สองพันยี่สิบหก จะเป็นชิปที่ใช้กระบวนการผลิตแบบ 2nm และจะถูกใช้เป็นเทคโนโลยีพื้นฐานสำหรับชิป เอ็ม หก ซึ่งการอัปเกรดเป็นชิปที่ใช้กระบวนการผลิตที่ต่ำกว่า 3nm จะช่วยให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น และจัดการพลังงานดีขึ้น แต่เมื่อมาดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็เห็นว่าต้นทุนการผลิตชิป Apple นี้สูงมาก ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของชิป 3nm ทำให้ราคาชิปสูงขึ้นอย่างมากรายงานเผยว่าชิปกระบวนการผลิต 2nm จะมีราคาต่อหน่วยอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ ซึ่งอาจเป็นชิ้นส่วนที่แพงที่สุดใน iPhone ถ้า Apple ไม่เพิ่มราคา iPhone ก็อาจทำให้กระทบต่อกำไรจากการขาย iPhone ดังนั้น การปรับราคาชิปอาจทำให้ Apple ต้องใช้กลยุทธ์การจำกัดชิป 2nm ไว้สำหรับ iPhone บางรุ่นเช่น iPhone สิบแปด Pro และ สิบแปด Pro Max แต่ก็มีข้อมูลจาก MINGCHI Q ที่บอกว่าด้วยต้นทุนชิปที่สูงขึ้นนี้อาจทำให้ Apple ยังไม่ใส่ชิป 2nm ใน iPhone สิบแปด การปรับราคาชิปนี้อาจทำให้มีการต่อสู้ในวงการเทคโนโลยี ทั้งการพัฒนาเทคโนโลยี และการตัดสินใจของ Apple ที่จะเปลี่ยนแปลงการใช้ชิป ในอนาคตจะมีผลต่อการขาย iPhone หรือไม่ คุณคิดว่าจะเป็นยังไงกับการปรับราคาชิปนี้ มาบอกความคิดเห็นของคุณในการติดตามข่าวสารในวงการเทคโนโลยีกันเถอะ